โอ้ เร็วๆเบบี เร็วๆ <laughs> บัว โขดหินเด่นนี่ลูก โอ้ เป็นถ้ำหลบฝนได้เลย
So
<laughs> ป๊าป๊าบอก เดินขึ้นไปข้างบนก็ได้ป๊าป๊าบอกนี่ไงข้างบนเขาก็มีทางเดิน แต่ว่าเราเดินลงมาข้างล่างมีถ้ำด้วยดีงาม
Riesig,
ว้า อะไรป๊าป๊า เอายกถ้วยป๊าป๊าเอายกกลับบ้านเอายก
Das heißt,
ระวังนะลูกลื่นนะ ดูใครมาทำหินอะไรไว้ตรงนี้ โอ้ โอ้ เยอะแยะเลย ทางนู้นน่ะ พวกพี่น้องน้ำเห็นน้ำข้างล่างไหม สีเขียวมรกตอย่างงามเลยนะคะ ทางไหน ว้า สีเขียวสวยมาก เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ว้า ว้าว เพิ่งน้ำไหม ว้าสวยสวยสวยค่ะ โอเค เสียงเหมือน อยู่ข้างหน้าเรา ได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกนะคะเบิ่งพี่น้องเบิ่งทางยางมา โอ้ข้างหน้าสวยจัง เดี๋ยวพี่น้อง โอ้สวยจังเลย ว้า สวยจังเลยอ่ะ เขาจะเป็นช่องเขาเหมือนเป็นเขาหล่มมาหากันแล้วก็มีช่องน้อยๆไปตรงนี้นะคะพี่น้องเบิ่ง สวยงามมาก อันนี้ก็เป็นแบบว่าโขดหินใหญ่มากๆนะคะนี่พี่น้องเบิ่ง สวยสวยสวยเบิ่ง นะคะ อาเล็ก สวยงาม เบิ่งพี่น้องด้านล่าง นี่ เขาก็จะไปตามเขาประมาณนี้นะคะเบิ่ง ทางที่เขามานะคะ บัว นี่น้ำจะมาตามโขดหินนะคะนี่ซอกหิน ซอกภูเขา น้องก็เลยขายแล้วก็ป๊าป๊า นี่ สวยงามบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตามน้องอเล็กไป ว้า โอ้สวยมาก งามอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีใครรอมามาเลย สวยมาก โอ้สูงกี่เมตรนี่ ว้า
Ui.
Wow, das Sonnenwasser.
สวยมากเลย
Papa!
Was?
Da Fluss, da Wasser, da Anu den Baba.
ว้า
Baba?
Boah, da hat ich nur ein Spaß nur am Eingefahren.
โอ้
Papa. Papa.
สวยมากป้า
Baba.
มาไปอีก
Ja,
เดี๋ยวเราจะสิ้นสุดแค่นี้นะคะมื้อนี้เนาะเพราะว่าป๊าป๊าบอกว่าไปอีกเขาก็จะมีแบบไปไกลอีกอยู่นะคะแล้วก็จะมีน้ำตกเนาะเพราะว่าเบิ่งนะตอนนี้นะคะคือแบบ เบิ่งพ่อพี่น้องเบิ่งเนาะวิวคือแบบสวยงามมากนะคะขนาดอันนี้นะคะคือแบบอยู่ใกล้บ้านของเฮามากๆแต่ว่ากะคือเฮาก็บ่เคยแวะน่ะมากกะแค่แบบว่ามานั่งปิกนิกนะคะนั่งปิกนิกอยู่แถวที่แม่จ๋าเคยมาปิกนิกนั่นแหละนั่นล่ะ กะบ่เคยมาถึงฮอดปานนี้จักเทื่อนะคะ ก็เดี๋ยวมื้อหลังนะคะถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาใหม่เนาะ อีกอย่างตอนเนี้ยฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะอากาศเย็นแล้ว4 โมงกว่าแล้วเบิ่งสวยงามมากๆนะคะเบิ่งนะ เดี๋ยวจังไหนมื้อหลังอากาศดีๆนะคะจะพาพี่น้องมาใหม่เบิ่ง สวยงามมากนะคะ บ่น่าเชื่อว่าอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ผ่านไปผ่านมาแต่บ่เคยแวะจักเทื่อนี่แหละนะคะ ต่อไปกะเห็นหม่องยางเห็นหม่องแบบย่างออกกำลังกายชมวิวแล้วนะคะเดี๋ยวมื้อหลังนะคะแม่จ๋าจะพามาใหม่นะคะน้ำข้างล่างอู้สีเขียวเป็นมรกตเลยนะคะ เบิ่งว่ะพี่น้อง สวยงามมากๆนะคะ คือแบบน้องอเล็กเพิ่นกับมักนะคะเพิ่นตื่นเต้นมากๆเลยเนาะที่ได้มาในป่าในเขาแบบนี้นะคะตื่นเต้นหลาย กะถ้าเกิดว่ามีเวลาเนาะอยู่บ่ไกลบ้านป๊าป๊าบ่อยู่แม่จ๋ากะสามารถพาน้องอเล็กมาได้นะคะ2 คนเนาะประมาณนั้นนะคะอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเรานะคะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ วันศุกร์นะคะ สุดสัปดาห์ นี่ กะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจะไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะบ๊ายบายหน่อย สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
Bye bye, Noi.
Bye bye.
ยกมือด้วย สวัสดีครับ
Bye.
เอ้ย อู้สวยงามเขียวมาก ตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะคะ ระยะเวลาที่เราเดินไปแล้วก็เดินกลับเนาะใส่เวลาประมาณ 25 นาทีเหรอป๊า
Yes, there is one Gasthaus inside very up.
ป๊ามาประมาณ25 นาทีเนาะแต่ว่าข้างบนน่ะข้างใน เมื่อกี้เนาะตรงนั้นคือเขาไปอีกจะมีร้านอาหารอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวมือหลังเข้ามากันไหมค่ะ เดินยังไม่ถึงรถเลย ฝนตกแล้วเร็วๆเร็วๆคิมคิมคิมวิ่ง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  เร็วๆหนูมัวแต่เล่นชมดอกไม้ชมเล่นดอกไม้ไปแล้ว ฝนตก กว่าจะถึงรถเปียกอยู่เด้นี่
I
เปียกนั่นแหละเห็นไหมนั่นเร็วๆมาม่าบอกว่าให้รีบ
now.
เร็วๆระวังรถอย่าเดินข้างถนน แอบแอบหน่อย ระวังรถฝาร้องแล้วเร็วๆเปียกไหม
No.
ดูเราจอดรถไว้ตรงนู้นแสดงว่า คือเพิ่นน่าสิไปหอดร้านอาหารนะคะ เพราะว่ารถจอดเต็มระหว่างทางที่เขายางกลับมาบ่มีคนนะคะ แสดงว่าหมวดเพิ่นไปร้านอาหารกัน โอ้เปียกนะนี่ป่า ฝนลงแล้วเปียกเลยนะคะ นี่เปียกเลย เร็ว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  พยากรณ์อากาศแม่นจริง ๆ บอกว่าฝนจะตกตกจริง ๆบัง ตาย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 ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ฝนตกฝนตก บ้านเราไม่น่าจะตกเนาะป๊า ทางนู้นอ่ะ
Ja, zum Teil, ja.
อาจจะยังไม่ตก ลมอ่ะ